ฮายค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมากเลย <coughs> หายค่ะคุณผู้ชมเสียงสวยเหมือนเดิมแล้วนะคะ มาอยู่กันในเกม Identity V นะคะ ไม่ได้เล่นกันนานมากเลย ติด RV แล้วหนึ่งอ่ะ วันนี้เราจะมาเล่นกาลาเทียหาห้องก่อนอ่ะ อ้าว ห้องมาแล้วค่ะ เจอฉันแน่ค่ะ อีพวกเซอร์ที่หลงเข้ามา มาค่ะ เราวันนี้นะคะ จะมาทำภารกิจตามหาอีรุงค่ะ <laughs> ใช่ ฉันจะมาตามหาอีรุงนะ อีรุงคือใคร เดี๋ยวก่อนส่องหาก่อนค่ะ อีรุงคือใคร มีอีพยูนนะคะ อีพยูนเห็นไหมคะ อีปอกแป๊กค่ะ สาวตาบง สาวตาบอดนะคะ บายเกิร์ลเวอร์ อ่ะ มาค่ะ เดี๋ยวฉันดู perk ก่อน เลิศมาก มาค่ะ ฉันเล่นกาลาเทียนะคะ ตาแรกจะบ้งไหม แต่ฉันก็ ไปดูคนอื่นเล่นมาบ้างนะเธอ มาแล้ว มาค่ะ อีพวกเซอร์วิปริต พวกเจ้าอยู่ไหน พวกหล่อนอยู่ไหน ฉันจะตีหัวแตกเลย อีพวกผีบ้า <laughs> มาค่ะอยู่ไหน เดี๋ยวนะคะ อีพยูน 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 อีพยูนไปไหน เจอกูค่ะ มาก่อน <laughs> อีพยูนหนีไม่รอดหรอก ต้องหนี <laughs> เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ ไม่โดน เดี๋ยวนะ อีพยูนหล่อนเจอฉันแน่ <laughs> อีพยูน หยุดเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มาค่ะ เอาอีรุ้งไปกินค่ะ เดี๋ยวนะ สมศรีไม่ได้เรื่องเลย อีรูปปั้นเวน เดี๋ยวนะ ข้ามมาก่อนค่ะ ข้ามหน้าต่างทิพย์นะ อีพยูน อีพยูน มึงอยู่ไหน มึงหยุดวิ่งเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนะ ฉันเอาผ้าอนามัยยัดปากหล่อน อีพยูนนะ เดี๋ยวก่อน จะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ อีพยูน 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 หล่อนทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ พังไม้ค่ะ โมโหค่ะ แม่เกลียวกราดค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อีพยูนอยู่ไหน อีพยูน อีพยูนโดนไปก่อน ไม่โดน อีหอยปอบ ว้าย อีกแล้ว อีดอก แม่โกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อีพยูน ไปไหน ได้แล้ว โดนไปค่ะ อีพยูน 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 มึงโตน มึงตายแน่ มึงตาย ว้าย อีพยูน หล่อนคนแรกเลยนะฮะ อีพยูน นั่งไปก่อนค่ะ นะคะยาอีนี่สารแหน่กูเจออีลุงแล้วค่ะอีลุงมึงตายแน่อีลุงสารแหน่ช่วยเพื่อนอีดอกว้ายไปโดนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอีลุงเนี่ยอย่าร้ายนาล้นไปค่ะอีพยูนเล่นเฟกเพื่อนนะคะอีนี่นิสัยไม่ดีค่ะ <laughs> มานี่เลยอีพยูน <laughs> นั่งไปก่อนนะ skill นี่คืออะไรเธอ อ๋อฉันรู้อ้ายนี่อีดอกอี เอา skill ไปไหนเล่ากลับร่างก่อนค่ะอีผีเดี๋ยวนะ อีพยูน <laughs> ว้ายโดยสมศรีชนตายล้มเทงเลยอะไรคะนะ เพอเจออีดอกว้ายกดกับน้ำหอมอีดอกบาปกรรมนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่เป็นไรเอาอีพยูนก่อน <laughs> อีรุง หล่อน จะเป็นรายต่อไป <laughs> อีพยูนตายแล้ว <laughs> อีพยูนตายแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอีรุ้งอีร้ายนี่มันร้าย สารแน่มาช่วยเพื่อนนักมึงเดี๋ยวว้ายเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อีพวกนี้ร้ายกาจนะฮะไม่ได้เลยเดี๋ยวนะวางปิ๊บปิ๊บกันค่ะหูขึ้นเดี๋ยวนะอยู่ไหน อยู่ไหนไม่ต้องหนีหรอกตายอยู่แล้ว <laughs> เนี่ยนะคะฉันเห็นคนร่านแถวนั้น เดี๋ยวก่อนเข้าซิกแซกมะละกาก่อนค่ะ อย่าหนีฉันเลยหล่อนอย่าหนีฉันไม่พ้นหรอก หน้าด้านมากอีดอกมายืน AFK แถวนี้ ไม่ได้ นะคะ อีดอก อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ดุงชนตายไปเลยบ้าวาย <laughs> วาย ปักปิ๊บปิ๊บไว้ก่อน มีคนโง่ช่วยเพื่อนไหม <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่นี่เหรอ อีรงอีรงอีรงยอมไม่โดน โดน อีดุง อีดอก หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หล่อนหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดนะช่วยหล่อนหยุดนะนี่นะเป็นไงล่ะคะโดนเข็มฉีดยาแทงหัวตายเลย สามหาวนักนะอีกคนอยู่ไหนอยู่ไหนกัน <laughs> อยู่ไหน อยู่ไหนกันจ้าเด็กๆออกมาเล่นกับฉันเดี๋ยวนี้นะ อีนั่นบินไปแล้วค่ะหน้าด้านยืน FK อยู่ไหน อยู่แถวนี้หรือเปล่านะไม่อยู่ซะด้วย <laughs> พวกแกนี่ไม่รอดหรอกออกมาซะเถอะ ฉันสังหรณ์ว่านางต้องอยู่แถวนั้น <laughs> นั่นไงจริงด้วยฉันเห็นแกแล้ว หนีไม่พ้นดอกแกน่าจะหนีไปไหนแกหนีไม่พ้นฉันหรอกนะ <laughs> อีกคนนึงได้เขาเป็นแอนแมนนะ เห็นไหมคะอยู่ไหนวะ อีปิ๊บออกมาเดี๋ยวนี้นะ แกน่ะจะต้องตายห่าทรมานเดี๋ยวนะ แอนแมนอีดอกหายากหาเย็นอีห่าอยู่ไหนวะ โอ้ยกูปักปิ๊บจนหมดสต็อกกูแล้วเนี่ยอีห่ามยังไม่ออกมาอีกเหรอ อ่ะกูเจอแล้วค่ะมึง ดาดงโดนค่ะอีกระเทยกระเทย <laughs> หลงไปเลย <laughs> หลงไปเลย <laughs> เดี๋ยวนะ อีรุ้ง อีรุ้งมันลุกไปแล้วอีดอกนะเดี๋ยวนะ อีรุ้งไงอีรุ้งอีดอกมันลายกาดอย่างนั้นมันเป็นเพอเจออีดอกลุกไปทำไม แต่ยังไงหล่อนก็หนีฉันไม่พ้นหรอก <laughs> อยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้นะ <laughs> อยู่ไหนหูขึ้นนะเด็กดีอยู่ไหนกันนะ <laughs> หล่อนอยู่ไหนกันนะฉันอยากเจอรู้จังเลย <laughs> อยู่ไหนเด็กดีออกมาเถอะ เด็กเอ๋ยเด็กดีเบบี <laughs> อีดอกติดแฮร์รี่พอตเตอร์เวอร์เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> อีรุ้งแก ตาย <laughs> อีรุ้ง <laughs> มันนี่ ที่ VIP สำหรับแก <laughs> อยู่ไหนกันนะอีกคนหนึ่งฉันจำได้ว่าฉันตีล้มไปตรงสุสาน <laughs> แกไม่รอดหรอกนะถึงจะฮิวตัวเองยังไงฉันก็จะหาแกจนพบอยู่ดี <laughs> อยู่ไหนกันนะ <laughs> อุ๊ยอีดอกเสียงแมนเวอร์เดี๋ยวนะ อยู่ไหนกัน อยู่แถวนี้หรือเปล่าฉันจำได้ <laughs> นี่ไงฉันเจอตัวแล้ว คนดีของฉันไปนั่งเก้าอี้สนะคะ หล่อนได้ตายไปแล้ว <laughs> นั่งไปค่ะผี แค่นี้ฉันก็ชนะใสๆแล้วแหละ <laughs> ไว้เจอกันนะคะ พวกเด็กดี <laughs> โอ้ยอีดอก เจ็บคอเวอร์หย่อยไม่เล่นไอเดนมานานมากค่ะคุณแค่เธอ จะบอกว่าคลิปนี้เป็นการ comeback ไอเดนของฉัน และเป็นการ comeback กันในการลงคลิปของฉันด้วยนี่ก็ฝากดูกันด้วยนะคะ คนดี คนดูที่น่ารักนะคะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย